แม่บ้านยุคใหม่นะคะ ที่ชอบซื้อสินค้าในราคาประหยัด แถมได้เงินคืนอีกต่างหากบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการเอาใจแม่บ้านสายประหยัดอย่างเช่นเราเราเราหรือใครก็ไม่รู้ก็ตามนะคะ เพราะว่าโอลีเองก็เป็นคนที่ชอบซื้อของราคาถูกแต่คุณภาพก็ต้องดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็เลยมาแนะนำแอปพลิเคชันที่จะทำให้คุณเนี่ยซื้อสินค้าแล้วได้เงินคืน และสินค้าที่ว่านั้นนะคะ อยู่ในแอปดังอย่างเช่น lazada นั่นเองค่ะอ่ะ หลายๆคนนะก็ชอบช็อปสินค้าออนไลน์กันใช่ไหมอย่างโอลี่เองตอนนี้ช็อปสินค้าออนไลน์ซะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะว่านะ สินค้าในออนไลน์ตอนนี้มันถูกมากทุกคน ถูกกว่าที่เราไปซื้อตามออฟร้านออฟไลน์ข้างนอกทั้งหลายนะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปซื้อของใช่ไหมทุกคนก็จะไปตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ เพราะว่าไปทีนึงเนี่ยมันเก็บของทีเดียวครบจบเนี่ยทุกคน แต่พอหลังจากโควิดไปแล้วใช่ไหมของอย่างราคามันขึ้นทุกคน เราก็ยังคงไปแต่ว่าเราเอาโทรศัพท์มาเปิดดูเลยจ้าว่าอันไหนถูกกันแพงกันสำรวจมาแล้วทั้งหมดทุกคนสรุปก็คือออนไลน์ถูกกว่าจริงๆ แถมมีให้เลือกหลายร้าน และข้อสำคัญคือบางร้านนะ ส่งฟรีแถมได้เงินคืนอีกต่างหากแต่เดี๋ยวก่อนทุกคน อันนั้นน่ะมันคือในแอปพลิเคชัน lazada ที่เราพูดถึงกันใช่ป่ะ แต่วันนี้ทุกคนรู้ป่ะว่าถ้าเราไปโหลดแอปนี่แอป YouPick นะคะทุกคน แอปนี้นะทุกคนแค่คุณนะคะ เปิดแอปมาเท่านั้นนะ คุณก็สามารถที่จะไปซื้อของ lazada แล้วได้เงินคืน ถ้าใน lazada ได้รับเงินคืน อันนั้นส่วนของ lazada นะ แต่ช็อปผ่าน YouPick ได้เงินคืนอีกต่างหากในสินค้าทุกๆชิ้นกันเลยทีเดียวอ๋อแต่มียกเว้นทุกคนก็จะเป็นพวกทองกับผลิตภัณฑ์ของ Apple ต่างๆ อันนี้เราจะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเงินคืนกลับมานะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆ ใช่ไหมอ่ะ สินค้าต่างๆ มากมายใน lazada ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีเยอะมากๆ แล้วเราจะช็อปยังไงล่ะ ถึงได้เงินคืน ไปดูวิธีการกันเลยจ้า
อันดับแรกเลยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ เราไปโหลดแอป YouPick สมัครให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นขั้นตอนง่ายๆค่ะ เข้ามาที่แอป YouPick ของเรานะคะ เราจะเห็นช่องทางในการลิงก์ไป lazada หลายหลากที่ด้วยกันเลยนะคะ หรือว่าด้านล่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ บางอันก็จะแจ้งให้ทราบเลยนะว่าได้รับค่าคอมเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ เราก็ไปที่แอป lazada กันนะคะ แค่จิ้มไปแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วมาตกกดตรงนี้นะคะ ตรง go to lazada กันแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็จะลิงก์มาที่แอป lazada ให้เราแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เลือกสินค้าที่เราสนใจจะช้อปปิ้งนะคะทุกคน แนะนำว่านะคะ เราเนี่ยอาจจะมาที่แอป lazada ก่อนนะ สนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ เราก็ไปเพิ่มไว้ที่ตะกร้านะทุกคน อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะคะ เพิ่มเสร็จแล้วนะคะ เราค่อยกดสั่งซื้อเลยนะคะ ทุกคน และถ้าหากว่าเราจะซื้อสินค้าชิ้นที่สองนะทุกคน แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยออกจาก lazada ก่อน อ่ะ แล้วก็กลับมาที่แอป Youpik อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์นะอ่ะแล้วเราก็ไปที่ Go to Lazada อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนแล้วค่อยทำการสั่งซื้อนะคะ แบบนี้ได้ค่าคอมแน่นอนจ้าอ่ะแล้วหลายคนถามว่าแล้วเราจะไปได้รับค่าคอมกันยังไงนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนกลับมาที่แอป Youpik ของเรานะคะอ่ะหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อเรียบร้อยกันไปแล้วนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง จริงๆก็ไม่ถึงหรอกวันเดียวก็มาแล้วนะคะ ไปที่นี่ค่ะบัญชีนะคะทุกคน จากนั้นนะคะนี่ค่ะมาตรงนี้ค่ะคำสั่งซื้อจาก Lazada จิ้มโพะเข้าไปนะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีคำสั่งซื้อของ Lazada มาขึ้นตรงนี้พร้อมทั้งโชว์ด้วยว่าคุณจะได้รับเงินคืนกี่บาทนะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าเน็ต เอ ไอ เอส จ่ายได้ได้เงินคืนด้วยนะจ๊ะ
เห็นวิธีการกันไปแล้วใช่ไหมคะทุกคนมันง่ายมากๆทำตามขั้นตอนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทุกคนรับประกันเลยค่ะว่าสินค้าที่เราช็อปใน Lazada แล้วเนี่ยเรายังจะได้เงินคืนในแอป Youpik กันอีกต่างหากนะคะ ทุกคนเรียกได้ว่าคุ้มคุ้มและคุ้มหลายๆต่อจริงๆนะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับแม่บ้านในยุคประหยัดประหยัดอย่างเรานะคะ ใครที่บอกว่าเป็นแม่บ้านยุคประหยัดแล้วแล้วก็เอออยากจะแบบว่าช็อปอะไรให้มันได้คุณค่าได้เงินคืนกลับมาคือใช้จ่ายแบบว่าสุดๆแล้วจริงๆอ่ะคือประหยัดเต็มที่นะได้ของดีกลับบ้านด้วยคือของถูกว่างั้นเอง สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบว่าโม้กันว่าฉันซื้อของแพงฉันใช้ของแพงสมัยเนี้ยเขาต้องคุยกันแล้วว่าฉันได้ของถูกนะจ๊ะทุกคนอ่ะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ ไปโหลดแอป Youpik กันนะที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะทุกคน หรือใครสมัครไม่เป็นทักมาหากันได้นะคะทุกคน แต่ถ้าหากว่าใครสมัครเป็นก็สมัครตามขั้นตอนไปเลยนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญอย่าลืมนี่ค่ะ ใส่รหัสคำเชิญนี้นะคะ หนึ่งศูนย์แปดแปดสี่ห้า ค่ะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนทักมาหากันได้นะคะ ทักมาที่ตรงไหนนี่ค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ จะมีรายละเอียดคลิปนะ ใส่ลิงก์ไลน์มาให้ทุกคนได้ทักมาหาแล้วนะคะอ๋อนอกจากว่าเราเนี่ยจะช็อปสินค้าแล้วได้รับเงินคืนแล้วนะ ใครที่อยากจะหารายได้เนี่ย ก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะอ่ะเห็นไหมได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มีปัญหาด้านไหนเกี่ยวกับ Youpik สมัครไม่เป็นนะ หรือว่าติดปัญหาด้านการสั่งซื้ออย่างไรก็ตามนะคะ ทักมาหากันก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้ากลุ่มค่ะทุกคนไปศึกษาหาความรู้กันด้วยนะจ๊ะช็อปยังไงได้ตังค์เออ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ